ใต้ต้นไม้ใหญ่ในภาพฝนพรำพลเด็กชายตัวเล็กๆเดินลุยฝนมาหาตาทองผู้เฒ่าผู้มีหนวดเคราขาวนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่พลถอดกระเป๋าเป้วางลงข้างตัวแล้วเอ่ยเบาๆว่า ตาทองพลอยากฟังเรื่องตอนตายังหนุ่มตอนที่ตาทองเคยชกมวย ตาทองหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนน้ำฝนที่ตกกระทบใบไม้ ฮ่าฮ่าเจ้ามานึกถึงเรื่องเมื่อห้าสิบปีก่อนเชียวนะพล ตาทองยกมือปัดหยดน้ำฝนที่เกาะเคราแล้วเริ่มเล่า ตอนนั้นตายังหนุ่มแน่นอยู่ในหมู่บ้านโพนเงินโน่นแหละ ตาแข็งแรงมากเพราะช่วยแม่ไถนาแบกข้าวเกี่ยวหญ้าแล้วพอช่วงเย็นก็ไปซ้อมมวยกับครูเปี้ยงครูแก่ๆที่ลือว่าเคยเป็นแชมป์ภาคเหนือ ทุกเช้าตาตื่นตีห้าวิ่งรอบหมู่บ้านสามรอบ จากนั้นก็มากระโดดเชือกซ้อมเตะถุงทรายที่แขวนไว้ใต้ถุนบ้านไม่นานชาวบ้านเริ่มเรียกตาว่าไอ้ทองสายฟ้าเพราะหมัดเร็วมาก แล้วตาได้ขึ้นชกจริงเมื่อไหร่ครับพลถามตาเสียงตื่นเต้น ครั้งแรกตอนงานวัดนั่นแหละตาทองหัวเราะเพื่อชกกับไอ้หล่อลูกเศรษฐีในตลาดมันสูงกว่าตาแต่ตารู้ว่ามันไม่อดทนเหมือนตา ยกแรกมันเตะตาเต็มสีข้างแต่ตากัดฟันสู้นพลยกที่สองตาอาศัยจังหวะมุดเข้าไปแล้วซัดฮุกขวาเข้าเต็มคางมันล้มทั้งยืนเลย พลตาโตแล้วตาได้รางวัลไหมครับ ได้ขันเงินหนึ่งใบข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วก็ได้ใจแม่สาวๆทั้งตลาดฮ่าฮ่า ตาทองหัวเราะเสียงดังแต่ตาไม่สนหรอกสนแค่แม่ของพลในตอนนั้นนั่นแหละ เสียงฝนยังคงโปรยปรายเบาๆพลยิ้มกว้างตาทองยิ้มอ่อนโยนแล้วเอ่ยว่า วันหนึ่งถ้าพลอยากเป็นนักมวยตาจะสอนให้แต่อย่าลืมนะหลักของมวยไม่ใช่แค่หมัดกับเท้าแต่ต้องมีใจที่มั่นคงเหมือนต้นไม้นี่ด้วย ไม่ละครับผมกลัวเจ็บให้ตาทองเล่าเรื่องการต่อยมวยให้ฟังก็พอเสียงพลพูดปนขำตาทองหัวเราะเบาๆเสียงแหบแต่ฟังอบอุ่นเหมือนสายฝนที่หล่นใส่ใบไม้ใหญ่ ฮ่าฮ่ากลัวเจ็บเหรอพลเออ ดีแล้วลูกเอ้ยมวยไม่ใช่ของเล่นเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจถ้าแพ้แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ความเจ็บนะมันสอนอะไรมากกว่านั้นเยอะ ตาทองเอนตัวพิงรากไม้ใหญ่สายตาเหม่อมองหมอกขาวที่ลอยอยู่เบื้องหน้าก่อนจะเล่าต่อด้วยเสียงหนักแน่นแต่แฝงความอบอุ่น เวลาชกมวยนะพลมันไม่ใช่แค่จะไปตะบันหน้ากันเฉยๆหรอกนะต้องรู้จักอ่านคนอ่านเกมใจต้องนิ่งไม่งั้นหมัดเขาก็มาถึงก่อนเราเสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่งตาเคยขึ้นเวทีชิงเข็มขัดแชมป์ตำบลคู่ชกเป็นไอ้คำน้อยหน้าตาเหมือนแมวน้ำแต่หมัดมันหนักเหมือนควายชนยกแรกตาเกือบหลับคาเวทีเพราะมันฟาดหมัดซ้ายเข้าขมับตาเปรี้ยง แต่ตาไม่ล้มเพราะตาจำคำครูเปี้ยงได้ว่าเวลาที่เจ็บอย่าเอาแต่คิดว่ามันเจ็บให้คิดว่าเรายังยืนอยู่ตาเลยกัดฟันทนแล้วหาจังหวะสวนมันคืน พลหัวเราะเบาๆหัวตาทองนี่ไม่เบาเลยนะครับ ตาไม่เบาอยู่แล้วไอ้ตัวดีตาทองพูดยิ้มยิ้มแล้วหัวเราะตามก่อนจะพูดต่อ แต่สิ่งที่ตาชอบที่สุดไม่ใช่ตอนชนะหรอกพลตาชอบตอนจับมือกับคู่ชกหลังจบไฟถึงจะต่อยกันเกือบตายแต่เรากอดกันแน่นเหมือนพี่น้องเหมือนนักรบคนละฝ่ายที่เคารพกัน เสียงฝนเริ่มซาแดดอ่อนๆเริ่มลอดผ่านช่องใบไม้ลงมา ตาทองลูบหัวพลเบาๆแล้วพูดทิ้งท้าย เจ็บหน้าไม่ต้องรีบไปหาหรอกพลแต่ถ้ากลัวเจ็บจนไม่กล้าก้าวไปไหนเลยชีวิตมันก็จะอยู่แต่ใต้ร่มไม้อย่างเดียวจำไว้นะบางทีต้องออกจากร่มถึงจะรู้ว่าฝนมันไม่ได้เย็นชาอย่างที่คิด แล้วตาชกไปกี่ครั้งครับ ตาทองหัวเราะหึ่ๆก่อนจะยกนิ้วมือขึ้นมานับช้าๆ โอ๊ยถ้านับเฉพาะที่ขึ้นเวทีจริงๆนะพลก็น่าจะสักเจ็ดสิบสามครั้งเห็นจะได้ พลเบิกตากว้างหัวเยอะขนาดนั้นเลยเหรือครับตา ตาทองพยักหน้าเบาๆแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบแต่มีแววภาคภูมิใจแฝงอยู่ ใช่ลูก ชกจริงๆเจ็ดสิบสามครั้งชนะสี่สิบแปดแพ้ยี่สิบสามเสมอสองแต่ที่ซ้อมน่าอย่าให้บอกเลยวันไหนไม่มีแผลฟกช้ำตายังเคยสงสัยว่าวันนั้นตื่นมาเป็นไข้หรือเปล่า บางไฟก็ได้แชมป์บางไฟก็โดนไล่ลงเวทีเพราะเตะต่ำไปหน่อยฮ่าฮ่าแต่ทุกครั้งที่ขึ้นไปชกตาก็ทำเต็มที่นะพลไม่เคยคิดจะถอยกลางเวทีเลย ตาทองหันมามองพลแล้วพูดต่ออย่างใจเย็น บางคนดูแค่ตอนชนะบนเวทีแต่ลืมดูว่าก่อนจะขึ้นมาได้นะต้องล้มกี่หน ต้องซ้อมตากแดดกี่รอบต้องอดข้าวเพื่อลดน้ำหนักกี่วัน แต่ตาไม่เคยเสียใจที่ชกมวยเลยนะลูกเพราะมันสอนให้ตารู้ว่าถ้ากำปั้นยังไม่หมดแรงใจก็ยังไม่ควรหมดหวัง พลพยักหน้าเบาๆแล้วกระชับสายกระเป๋ายิ้มให้อย่างเคารพ ไว้วันหลังตาทองเล่าเรื่องไฟที่ตาชอบที่สุดให้ฟังนะครับ ตาทองยิ้มกว้างแน่นอนลูก แต่เองต้องเอากล้วยตากมาให้ตาสามอันก่อนนะไม่งั้นตาเล่าไม่ออก พลกำลังลุกขึ้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้กลับบ้านไม่ได้ ตาทองเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มก่อนจะได้ยินเสียงปอกปอกแล้วฝนก็เทลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว พลที่เพิ่งจะลุกขึ้นปัดฝุ่นจากกางเกงรีบหลบเข้าใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างรวดเร็วเสียงฝนกระทบใบไม้ดังซ่าฟ้าครึ้มจนแทบมองอะไรไม่เห็นไกลนัก โทษตกหนักเลยครับตากลับบ้านไม่ได้แน่เลยวันนี้พลพูดพลางถอดกระเป๋ามาวางข้างตัว ตาทองหัวเราะเบาๆก่อนจะขยับตัวลึกเข้าไปในซอกรากไม้ใหญ่แล้วเอามือชี้ไปยังตะกร้าหวายที่วางไว้ มีเสื่ออยู่ในนั้นเองหยิบมาปูเลยเดี๋ยวฝนซาก็ตั้งหลักได้ พลหยิบเสื่อมาอย่างว่าง่ายปูลงกับพื้นดินแห้งใต้ร่มไม้แล้วนั่งลงข้างๆตาทองอีกครั้ง แล้วอย่างนี้ตาเคยเจอไฟไหนที่ฝนตกก่อนขึ้นเวทีไหมครับพลถามขึ้นมาขณะมองเม็ดฝนร่วงลงจากปลายใบอย่างตั้งใจ ตาทองหัวเราะขึ้นอีกหนโถไอ้พลมีอยู่ไฟหนึ่งที่ฝนตกก่อนขึ้นชกแต่ตาดันลื่นล้มตอนเดินขึ้นเวทีข่าวกระแทกขั้นบันไดมึนอยู่พักหนึ่งแต่ขึ้นไปชกนะยังไงก็ไม่ยอมให้คนดูเห็นว่าขาอ่อน พลหัวเราะตามทั้งๆที่ฝนยังตกหนักแต่บรรยากาศใต้ต้นไม้ใหญ่กลับอบอุ่นแปลกดี ทั้งที่เปียกและหนาวแต่ใจกลับอุ่น เสียงฝนตกยังคงดังต่อเนื่อง ตาทองพูดต่อเบาๆบางครั้งนะพลฝนไม่ได้ตกมาเพื่อให้เราลำบากมันอาจแค่บอกให้เรานั่งพักฟังเสียงของโลกเสียบ้าง พลพยักหน้าเงียบๆก่อนจะยิ้มมุมปากเบาๆแล้วหยิบขนมจากกระเป๋ายื่นให้ตาทอง งั้นเรานั่งฟังฝนด้วยกันสักพักนะครับตา ตาทองหันไปมองพลแล้วยิ้มมุมปากพร้อมกับเอาผ้าขาวมาคลุมหัวเบาๆก่อนพูดว่า งั้นเราวิ่งเข้าไปในบ้านดีกว่าเดี๋ยวได้เป็นหวัดกันพอดี พลเบิกตากว้างตาวิ่งไหวเรือครับฝนตกทางก็ลื่นเดี๋ยวล้ม ไหวสิลูกตายังไหวกว่าไก่สามตัวในเล้าอีกนะตาทองหัวเราะพลางยันตัวลุกขึ้นช้าๆพลรีบลุกตามยกกระเป๋าขึ้นสะพายแน่นพร้อมยื่นมือให้ตาทองจับ เอาละลูกเตรียมตัวหนึ่งสองสาม ทั้งคู่พุ่งตัวออกจากใต้ต้นไม้ใหญ่ฝ่าสายฝนที่โปรยลงมาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเสียงฝนกระทบพื้นดินดังปอบแปดสองร่างวิ่งลัดผ่านแปลงหญ้าพุ่มไม้และก้อนหินตรงทางเดิน พลหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ฮ่าฮ่าตาวิ่งเร็วเหมือนหมัดเลย ตาทองหอบแฮกๆแต่ยังยิ้มกว้างก็หมัดมันซ้อมกับฝนมาเยอะแล้วนี่นา ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงเรือนไม้หลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากต้นไม้ใหญ่พอถึงชายคาตาทองหอบหายใจนิดหน่อยแต่ยังหัวเราะร่าส่วนพลก็เปียกโชกไปทั้งตัว ตาเราต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเปียกหมดแล้ว เปียกแค่นี้ยังดีตอนตาโดนเตะล้มกลางสายฝนตอนปีสองหนึ่งเปียกแล้วยังต้องลุกมาชกต่อเลยลูกห้าห้า สองคนหัวเราะพร้อมกันก่อนที่ตาทองจะเปิดประตูไม้เข้าบ้านเสียงฝนยังคงโปรยปรายเบื้องหลังแต่วินาทีนั้น ความอบอุ่นในบ้านหลังเล็กกลับทำให้ฝนภายนอกเหมือนจะเบาลงกว่าที่เคย เสียงฝนยังตกกระหน่ำอยู่ด้านนอกแต่ภายในบ้านไม้หลังเล็กอบอุ่นด้วยกลิ่นไม้สักแห้งและกลิ่นข้าวคั่วที่ลอยคลุ้งมาเบาๆทันใดนั้นเสียงหญิงชราดังขึ้นจากด้านใน ตาตาพาใครมานั่นน่ะ เสียงนั้นคือยายเรียงภรรยาคู่ชีวิตของตาทองผู้มีน้ำเสียงเด็ดขาดแต่แฝงความห่วงใย ตาทองตะโกนตอบกลับไปพร้อมกับถอดผ้าขาวมาออกจากหัว หลานพลไงยายฝนตกเลยกลับบ้านไม่ได้ตาเลยให้วิ่งเข้ามาหลบฝนด้วยกัน ทันทีที่พลยกมือไหว้ยายเรียงก็เดินออกมาจากห้องครัวด้านหลังสวมผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้สีซีดเดินมากออดอกมองพลหัวจรดเท้า โถเปียกโชกเชียวลูกเอ้ยรีบเข้ามาในครัวเลยยายมีผ้าแห้งกับข้าวต้มซี่โครงหมูพอดี พลยิ้มเขินๆพลางพนมมือขอบคุณครับยายแห่ผมรบกวนเลย ตาทองหัวเราะเบาๆเดินตามหลังพลเข้าครัวรบกวนบ้านยายเรียงน่าเหรอบ้านนี้ใครมาขอหลบฝนยายก็จับให้อิ่มทุกคนแหละลูก ยายเรียงหันไปค้อนให้ตาทองเองนั่นแหละตัวดีชอบชวนเด็กมาหลบฝนแล้วก็เล่านู่นนี่เดี๋ยวหม้อข้าวจะไม่พอหรอก ตาทองยิ้มแฉ่งแต่ข้าวใจยายมีเยอะกว่าข้าวในหม้อใช่ไหมล่ะ ยายเรียงยกมือจะตีตาทองเบาๆพลหัวเราะกลั้วด้วยความอบอุ่นใจ แม้ฝนจะยังตกไม่หยุดแต่ในบ้านไม้กลางทุ่งนั้นกลับเต็มไปด้วยไออุ่นของความรักความผูกพันและเรื่องเล่าเก่าๆที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในหัวใจทุกคน เสียงฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงกระทบชายคาเป็นระยะระยะเหมือนเสียงกล่อมให้ใจนิ่งสงบ ยายเรียงหันมามองพลด้วยแววตาอ่อนโยนพลางวางถ้วยข้าวต้มซี่โครงหมูร้อนๆลงตรงหน้าพลแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่นว่า ฝนซาค่อยกลับก็ได้บ้านเองอยู่ไม่ไกลนี้แล้วอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อน พลเงยหน้าขึ้นจากจานข้าวต้มที่หอมจนท้องร้องอีกรอบยิ้มเขินๆแล้วตอบเบาๆได้ครับยายขอบคุณครับ ตาทองหัวเราะเบาๆพลางตักข้าวใส่ชามของตัวเองเห็นไหมพลตาบอกแล้วว่าฝนไม่ได้มาทำให้ลำบาก มันพาเองมาได้ข้าวต้มยายเรียงต่างหากฮ่าฮ่า พลหัวเราะตามตักข้าวเข้าปากคำแรกแล้วตาโตยายครับอร่อยมากเลยซี่โครงนุ่มน้ำซุปหวานกลมกล่อมเหมือนรสมือแม่เลยครับ ยายเรียงยิ้มมุมปากแล้วตอบเบาๆก็ยายเป็นแม่คนมาก่อนนะลูกถึงจะเป็นแม่ของตาเองนั่นแหละฮึ ทั้งสามหัวเราะด้วยกันเบาๆท่ามกลางแสงไฟอุ่นในครัวไม้ข้างนอกฝน เริ่มซาแสงแดดยามเย็นลอบลอดช่องไม้เข้ามาเป็นลำเส้นบางๆบางทีฝนในเย็นวันนั้นไม่ได้พาแค่เม็ดน้ำลงมาแต่มันพาความอบอุ่นของครอบครัวมาให้ด้วยเช่นกัน ตัดภาพไปยังบ้านของพลบ้านไม้ใต้ถุนสูงริมทุ่งนาเสียงฝน ยังปอกแปะอยู่บนหลังคาสังกะสีลมเย็นพัดม่านปลิวเบาๆแม่ของพลเดินวนอยู่หน้าชานบ้านมือถือผ้าเช็ดตัวไว้ในมือพลางมองออกไปยังทางเดินเลียบท้องนาใบหน้าตึงๆแฝงความกังวล เธอบ่นกับตัวเองแต่เสียงดังพอให้ลมฟัง เอ้าไหนบอกว่าจะไปหาตาทองแป๊บเดียวไง ยังไม่กลับมาอีกล่ะ ฝนก็ตกหนักไปติดอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยเจ้าเด็กนี่ เธอหันไปตะโกนเข้าไปในบ้าน พ่อมันเจ้าพลหายหัวไปตั้งแต่บ่ายแล้วยังไม่กลับเลย เสียงพ่อพลตะโกนตอบกลับมาจากในครัวอยู่บ้านตาทองนั่นแหละหน้าป่านนี้คงได้ฟังเรื่องต่อยมวยรอบชาติอยู่ แม่ถอนหายใจแรงๆแล้วบ่นต่อก็นั่นแหละถึงน่าห่วงฟังทีไรลากยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็นั่งกินอะไรไปเรื่อยสุดท้ายกลับมาท้องอืดทุกที เธอหันกลับไปมองทางเดินอีกครั้งคราวนี้สีหน้าผ่อนคลายลงนิดหนึ่ง ขอให้กลับมาโดยปลอดภัยเถอะลูกเอ๋ยจะเปียกจะมอมแค่ไหนแม่ไม่ว่าขอแค่อย่าเป็นอะไรไป ม่านยังคงปลิวเสียงกบร้องเบาๆดังจากท้องนาไกลๆฝนเริ่มจางลงเป็นละออง ราวกับว่าทั้งแม่และพลต่างรับรู้ถึงความห่วงใยกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ขณะที่ทางบ้านแม่บ่นหาอย่างห่วงใยภาพก็ตัดกลับมาที่เรือนไม้หลังเล็กของตาทองกับยายเรียง เจ้าพลนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าใต้แสงไฟอ่อนๆในครัวไม้ข้างหน้าเขาคือชามข้าวต้มซี่โครงหมูที่ยังคงมีควันลอยกรุ่นพร้อมกับเครื่องเคียงอย่างไข่ต้มปลาทูทอดและน้ำพริกตาแดงที่ยายเรียงตักใส่จานให้อย่างเต็มใจ พลตักเข้าปากอย่างอร็ดอร่อยตาเป็นประกายมือตักไม่หยุดราวกับไม่เคยกินของอร่อยขนาดนี้มาก่อน ยายครับอร่อยที่สุดเลยครับพลพูดพลางอมข้าวในปาก ตาทองนั่งจิบชายิ้มมองหลานชายที่กินข้าวอย่างมีความสุขก่อนพูดแซวขึ้น ดีนะตาไม่ได้ชวนเองมาชกมวยไม่งั้นคงหมดแรงไม่ได้กินข้าวยายแน่ฮ่าฮ่า ยายเรียงวางแก้วน้ำร้อนลงแล้วพูดเสริม เด็กผู้ชายโตไวก็แบบนี้แหละกินเก่งเหมือนตาตอนหนุ่มๆไม่มีผิด เสียงฝนข้างนอกค่อยๆเบาลงจนแทบเป็นเพียงเสียงหยดน้ำไหลลงจากชายคาลมเย็นโชยเข้ามาทางช่องไม้เปิดให้เห็นทุ่งนาที่เริ่มกลับมาสว่างไสวด้วยแสงเย็นหลังฝน พลเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดเบาๆฝนซาแล้วครับตา ตาทองพยักหน้าเบาๆใช่แต่ท้องเจ้าพลยังไม่ซาเลยนะฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะในครัวไม้ดังเบาๆพร้อมกับกลิ่นอาหารที่ยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศเย็นวันนั้น แล้วเอ็งมาบ้านยายบ่อยๆละกันพวกเราก็ไม่ได้มีใครมีเพียงตากับยายอยู่กันสองคนนี่และเสียงยายเรียงกล่าว พลวางช้อนลงช้าๆหันไปมองยายเรียงที่นั่งอยู่ข้างๆดวงตาเต็มไปด้วยความจริงใจและความเมตตา เสียงยายเรียงดังขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่กินใจ แล้วเอ็งมาบ้านยายบ่อยๆละกันนะลูกพวกเราก็ไม่ได้มีใคร มีเพียงตากับยายอยู่กันสองคนนี่ละ คำพูดนั้นทำเอาใจพลกระตุกวูบไม่ใช่ด้วยความเศร้าเท่านั้นแต่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นปนตื้นตันเขาพยักหน้าเบาๆก่อนตอบด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ครับยายผมจะมาผมสัญญา ตาทองยิ้มกว้างมองพลเหมือนมองหลานแท้ๆพลางพูดกลั้วหัวเราะ ดีเลยจะได้มีคนมาช่วยกินข้าวต้มยายบ้างไม่งั้นตาก็กินจนท้องป่องคนเดียวทุกวันฮ่าฮ่า ยายเรียงหัวเราะพลางส่ายหน้าเบาๆแล้วลูบไหล่พลอย่างอ่อนโยน ถือว่ามาเป็นหลานยายอีกคนนะลูกบ้านหลังนี้จะได้มีเสียงหัวเราะบ้าง พลยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่เขายิ้มได้ในวันนั้นแววตาเขาเต็มไปด้วยความสุขแบบที่ไม่ต้องพูดออกมา ข้างนอกแสงแดดยามเย็นหลุดลอดเมฆฝนมาเป็นลำงามๆทาบลงบนทุ่งนาเสียงกบร้องรับกับเสียงนกที่เริ่มบินกลับรัง เย็นวันฝนตกนั้น พลไม่ได้แค่ได้ฟังเรื่องมวยของตาทองแต่เขาได้พบบ้านอีกหลังหนึ่งในหัวใจ ผ่านไปนานในแสงสุดท้ายของวันคลี่ตัวลงบนขอบฟ้ากลายเป็นแสงสีส้มอมชมพูอ่อนๆที่ทาบทาเรือนไม้ของตาทองเงียบสงบ ข้างในบ้านพลกับตาทองกำลังช่วยยายเรียงเก็บจานชามและถ้วยน้ำพริก หลังจากอิ่มหนำกันอย่างอบอุ่นเสียงหัวเราะยังคงแว่วในอากาศอยู่จางๆทันใดนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นจากหน้าบ้าน ตาทองทองเจ้าพลอยู่นี่ไหม เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและเต็มไปด้วยความห่วงใยเป็นเสียงของพ่อของเจ้าพลนั่นเอง พลสะดุ้งเล็กน้อยหันไปมองตาทองกับยายเรียงทันที ตาทองหัวเราะเบาๆพลางพูดขึ้นว่า เอ้าพ่อเองมาตามแล้วละไอ้หนูท่าทางจะห่วงเองเอาการอยู่นะฮ่าฮ่า ยายเรียงยิ้มบางๆเดินออกไปหน้าชานบ้านก่อนจะเอ่ยตอบกลับไปอย่างนุ่มนวล อยู่เจ้าพ่อพลกินข้าวอยู่ในบ้านเนี่ยพอดีฝนตกหนักก็เลยไม่ได้ออกไปไหน พ่อของพลเดินขึ้นบันไดไม้มาใบหน้ายังมีร่องรอยกังวลแต่พอเห็นพลเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่ง อก ไอ้ลูกคนนี้แม่เองบ้านแทบแตกแน่ฝนตกก็ไม่บอกพ่อจะออกตามหาอยู่แล้วเชียว พลยิ้มเขินๆแล้วเกาหลังคอเบาๆโทษทีครับพ่อ ข้าวต้มยายเรียงมันอร่อยจนลืมเวลาไปเลยครับ ตาทองหัวเราะเสียงดังลั่นบ้าน ฮ่าฮ่าเห็นไหมล่ะกะละมังเล็กๆของยายเรียงนี่และทำเด็กติดบ้านได้อีกคนแล้ว แสงเย็นของวันเริ่มจางลงแต่บรรยากาศอบอุ่นที่บ้านตาทองกลับเต็มเปี่ยมขึ้นทุกที พ่อของพลยิ้มบางๆก่อนพยักหน้าให้ลูกชายแล้วพูดเสียงเบา ถ้างั้นวันหลังพามาอีกก็ได้ลูกพ่อเองก็คิดถึงตาทองกับยายเหมือนกัน ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันบางครั้งก็มีเพียงข้าวต้มอุ่นๆกับเสียงของคนเก่าคนแก่เท่านั้นที่ช่วยดึงหัวใจให้กลับมาอยู่กับรากของความผูกพัน